ตอนนี้ เป็นคลิปที่2อันนี้ฮะ มาถึงสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วนะเป็นสถานีขนาดใหญ่ มีกี่ชั้นอ่ะ1 2 3 3ชั้นนะ เขาก็ยุบสถานีบางเขนสถานีหลักสี่นะครับ เอามารวมไว้ที่ดอนเมืองที่เดียว ดูครับการทำมาหากิน ขายขายขาขาขาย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  เป็นคนดังเหมือนกันนะเนี่ยคุณมาร์กเนี่ย <coughs> เขาก็จะมีบริการ ให้จอดรถจักรยานยนต์ไว้ที่นี่นะครับ มาทันเวลา โอ้ แล้วก็อย่าทิ้งอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ไม่ค่อยดีเลย ดู ประเทศ ผมฟังจาก YouTube เขาบอกประเทศไทยเป็นประเทศที่มีรถ จักรยานยนต์ มากที่สุด ในโลกเลยนะครับ มีผู้ใช้รถจักรยานยนต์หรือว่าจำนวน <coughs> ประชากร ต่อจำนวนรถจักรยานยนต์เนี่ยมากที่สุดในโลกนะ อย่างคือ ประเทศเราไม่ได้จำกัดอายุของรถจักรยานยนต์นะครับ คุณจะใช้ กี่ปีก็เป็นเรื่องของคุณขอให้รถคุณ ตรวจสภาพผ่าน เนี่ยครับเห็นไหมมอเตอร์ไซค์ รับจ้าง ครับตอนนี้ผมขึ้นที่ ตรงว่าเรียกบันไดเลื่อนนะฮะ สถานีรถไฟดอนเมือง
ปลายทางสถานีหนองคาย นำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่ 6ค่ะ
ที่ผมจะไปก็คือ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่ 75 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหนองคาย
จังหวัดพิจิตรนะครับเราต้องไปขึ้นที่ รถไฟทางไกลนะครับ
รอการโดยสารในชานชาลาที่ 6 ค่ะ
มานอนอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ย
Attention please dear passenger. The express train number
เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศในสถานี
75 Express train number 75 service to หนองคาย
รถไฟอี กรอบนะครับ
will be the next outbound train to arrive at platform 6. Platform 6.
เราจะไปห้องน้ำ จะเข้าห้องน้ำก่อนนะครับพอดีปวดท้อง
โปรดทราบ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่ 75 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหนองคาย นำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่ 6 ค่ะ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่ 75 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
เป็นความร่วมมือไทยญี่ปุ่นนะครับ
ปลายทางสถานีหนองคาย
ทางรถไฟสายสีแดงไปภาพมาอีกรอบนึง
รอการโดยสารในชานชาลาที่ 6 ค่ะ Attention please dear passenger. The express train number
บนสถานีมีบริการ
75 Express train number
ห้องน้ำห้องสุขาด้วยนะครับ
75 service to หนองคาย will be the next
ต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นเขามีความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเรามายาวนานนะครับนะ โอ้ ทหารมานอนรอตรงนี้แล้ว แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ ผมคิดว่าเขาไม่ทิ้งประเทศไทยนะครับ ญี่ปุ่นอเมริกาเนี่ย
โปรดทราบ ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถด่วนขบวนที่ 75 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีหนองคาย
มีห้องน้ำนะครับ
นำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่ 6 ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
มีตั๋วโดยสารเดินทาง
เป็นใต้ทางด่วนนะครับ ตรงโน้นคือสนามบินดอนเมืองนะฮะแล้วก็ข้างบนคือทางด่วนโทเวข้างล่างคือถนน วิภาวดีรังสิตหรือเดิมชื่อว่าถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ สร้างโดยรัฐบาลอเมริกาเหมือนกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ